อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสวัสดีครับ อยู่กับผมโกแจ็คในรายการตำนานเกจิ วันนี้จะกล่าวถึง ประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่ธรรมรังษี วัดพระพุทธบาทพนมดินอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมแห่งดินแดนอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์หลวงปู่ธรรมรังษีนามเดิมชื่อสุวัฒน์นามสกุลชิง เกิดเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2462 ณ ตำบลเกีย อำเภอโมงฤาษี จังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา เมื่อปฐมวัยได้ศึกษาจนจบการศึกษาภาคบังคับ เทียบเท่าชั้นป.4 ของไทย เมื่ออายุได้ 14 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร1 พรรษา แล้วลาสิกขาออกมาช่วยบิดามารดาทำงาน เมื่อมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ จึงได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2481 ณ วัดเวฬุวันวนาราม ตำบลเกียะ อำเภอมงฤาเสีย จังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา โดยมีพระสุวรรณเถระ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระสุวรรณปัญโย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระจันทัตเถระ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ มีฉายาธรรมว่าธรรมรังสี หลวงปู่ธรรมรังสีเป็นพระที่มีใจใฝ่ปฏิบัติ สมาธิภาวนา และกรรมฐาน ได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐาน ควบคู่กับการศึกษาพระเวทวิทยาคม จากพระเกจิอาจารย์หลายรูปในประเทศกัมพูชา ตลอด 35 พรรษา จนมีวิชาแก่กล้า แตกฉาน และเชี่ยวชาญหลายแขนง เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน และจังหวัดใกล้เคียง ในประเทศกัมพูชาในสมัยนั้นเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่หลวงปู่ธรรมรังสีท่านอายุ 20 ปี ท่านเน้นศึกษาสายพระเวทวิทยาคม จากครูบาอาจารย์หลากหลายสำนัก รวมทั้งศึกษากับพระสังฆราชชวน พระสังฆราชองค์ก่อน ในยุคพุทธศักราช 2490 ซึ่งพระสังฆราชชวนนาถ ท่านเป็นมหาปราชญ์ แห่งประเทศกัมพูชา หลวงปู่ธรรมรังสี ท่านเรียนพระเวทเขมรโบราณชั้นสูง ตลอดระยะเวลา 35 ปี ถึงอายุ 55 ปี ควบคู่กับการปฏิบัติกรรมฐาน ก่อนที่หลวงปู่ธรรมรังสีจะหันมามุ่งเน้นการปฏิบัติกรรมฐานอย่างจริงจังเพียงอย่างเดียว ในครั้งเวลาต่อมา ในขณะนั้นหลวงปู่ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูธรรมรังสี เป็นเจ้าคณะอำเภอมงฤาเสะเมื่อพุทธศักราช 2418 ขณะที่สงครามกลางเมืองในประเทศกัมพูชาร้อนระอุ ถึงขั้นวิกฤตนั้นหลวงปู่ธรรมรังสีในฐานะทายาท ผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ตกอยู่ในฝ่ายตรงข้ามเขมรแดงเนื่องจากวัดวาอารามในจังหวัดใกล้เคียง จังหวัดพระตะบอง ถูกทำลายเสียหายและถูกยึดเป็นค่ายทหาร พระสงฆ์องค์ใดไม่อ่อนน้อมยอมลาสิกขาเข้าเป็นพวก จะถูกทรมานตีถึงชีวิต ที่หนีรอดก็กระจัดกระจายไม่ทราบชะตากรรม คืนวันหนึ่งในขณะที่หลวงปู่ท่านนั่งเจริญสมาธิภาวนาในกลางดึกสงัดเกิดนิมิตทางหู ได้ยินเสียงประกาศกึกก้องมาแต่ไกล และใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ท่านยังคงนั่งนิ่งดำรงสติมั่น และเกิดภาพนิมิตเบื้องหน้าปรากฏชัดเจน คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของชาวไทย เสด็จยืนอยู่ใต้ร่มโพใหญ่ มีข้าราชบริพารนั่งคุกเข่าเฝ้าถวายความเคารพอยู่เนืองแน่นหลวงปู่ท่านเพ่งมองภาพนั้นอยู่นาน จนกระทั่งเลือนหายไป ภาพดังกล่าว ยังคงติดตาหลวงปู่ธรรมรังสีมาโดยตลอดวันรุ่งขึ้นหลวงปู่ ท่านได้เล่ามงคลนิมิตให้บรรดาญาติโยมและพระลูกวัดฟัง และเอ่ยบอกว่าประเทศไทยนี้ปลอดภัยที่สุดเพราะอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารพระบารมีองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะพาญาติโยมและพระลูกวัด ทั้งหลายอพยพหนีร้อนมาพึ่งเย็น ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่ว จากนั้นหลวงปู่ จึงพาคณะ และพระสี่รูปเดินทางเช้าตู่วันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2518 คล้อยหลังเพียง1วันอำเภอลือแซะได้ถูกเขมรแดงยึดไว้ได้ในวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2518 หลวงปู่ธรรมรังสีและคณะใช้เวลาเดินทางธุดงค์มา 5 วัน จนถึงด่านปอยเปต อยู่ติดกับชายแดนอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วเข้าพำนักที่วัดป่าเลไล เพื่อขออนุญาตเข้าประเทศไทย ในที่สุดก็ได้รับอนุญาตจากทางการไทย หลวงปู่ท่าน โดยสารรถไฟจากสถานีอรัญญประเทศ เข้าสู่กรุงเทพมหานครเมื่อเช้าวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2518 หลังจากกรุงพนมเปญ ถูกเขมรแดงยึดได้เพียง1วัน ระหว่างอยู่บนรถไฟหลวงปู่ นั่งภาวนาขอพระบารมีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นที่พึ่งตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกเมื่อถึงกรุงเทพมหานครได้เข้าพำนักอยู่กับพระอาจารย์วิโรจน์ เจ้าอาวาสวัดลาดสิงขรซึ่งเป็นสหายธรรมิกกันมาก่อน และด้วยความที่หลวงปู่ธรรมรังสีมุ่งมั่นและใฝ่ในด้านวิปัสสนากรรมฐาน พระอาจารย์วิโรจน์ จึงได้พาหลวงปู่ ให้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดเพลงวิปัสสนา กรุงเทพมหานคร หลวงปู่ท่านได้ศึกษาปฏิบัติธรรมเพิ่มเติมจากสำนักวัดเพลงวิปัสสนา และวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เพราะสมัยอยู่ที่ประเทศกัมพูชานั้น หลวงปู่ธรรมรังสี ท่านมุ่งเน้นเรื่องด้านวิทยาคมเป็นหลักในพรรษาถัดมาหลวงปู่ธรรมรังสี ท่านจึงได้ปรารภ กับสหธรรมิกรูปหนึ่ง นั่นก็คือพระเกี่ยว ในขณะนั้นท่านมีอายุ 49 ปี ซึ่งปัจจุบันนี้ศาสนิกชนรู้จักท่านในนามสมเด็จพระพุทธจารย์เกี่ยวอุปเสโนแห่งวัดสาเกต ที่วัดเพลงวิปัสสนาว่าการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาอยู่ในเมืองหลวงนั้นก้าวหน้าไปได้ช้าเพราะยังไม่สงบสงัดเพียงพอ น่าจะมีสถานที่อื่น ที่จะไปบำเพ็ญเพียรให้ประสบความสำเร็จได้ สหธรรมิกรูปนั้น จึงนำพาหลวงปู่ท่านจาริก สู่ชนบทบ้านเกิด ที่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ได้พบกับพระอาจารย์สิงห์สุธรรมโมพระครูภาวนาประสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดบ้านขี้เหล็กตำบลหนองบัวทองอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นพระนักปฏิบัติเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของสาธุชนทั่วไปในละแวกนั้นเมื่อท่าน ได้พบกับพระอาจารย์สิงห์ ก็รู้สึกต้องในอัธยาศัยไมตรี จึงได้พำนัก อยู่ณวัดบ้านหนองเหล็กตามคำชักชวน ช่วงเวลาแห่งการได้อยู่จำพรรษาณวัดบ้านหนองเหล็กนี้เอง ทำให้หลวงปู่ธรรมรังสี ได้มีโอกาสพบกับพระอาจารย์สายวิปัสสนา จากสำนักต่างๆมากขึ้น ได้เปิดตัวให้เป็นที่รู้จักเลื่อมใสศรัทธาของสาธุชน และเป็นที่ยอมรับในหมู่สงฆ์ที่สนใจการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นอย่างมาก พุทธศักราช 2521 หลวงปู่ธรรมรังสีท่านได้รู้จักกับพระครูประหลัดขาวทิตธรรมโม เจ้าอาวาสวัดบุญศรีมุนีกร กรุงเทพมหานคร พระครูประหลัดขาว ยอมรับ และนับถือหลวงปู่ธรรมรังสีเป็นอย่างมากหลวงปู่ธรรมรังสีเป็นพระนักปฏิบัติ และมีอภิญญาสูงจึงได้อาราธนาให้หลวงปู่ธรรมรังสีร่วมเป็นพระวิปัสสนาจารย์ในสำนักของท่าน ซึ่งรับฝึกปฏิบัติธรรมให้กับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ ผู้สนใจทั่วประเทศ หลวงปู่ธรรมรังสีเห็นเป็นโอกาส ที่จะได้เผยแพร่แนวทางปฏิบัติให้กว้างขวางได้มากยิ่งขึ้น จึงได้รับปาก ไปปฏิบัติภารกิจในช่วงที่มีการฝึกอบรม ที่สำนักวัดบุญศรีมุนีกรเป็นเวลา2 ปี จึงกลับมาจำพรรษาอยู่กับพระครูภาวนาประสุทธิ์อีกครั้ง พุทธศักราช 2522 หลวงปู่ธรรมรังสี ท่านเดินธุดงค์ไปทางภาคใต้จะหลดถึงภาคเหนือของประเทศไทย ลัดเลาะไปยังพม่าและสปป.ลาว เรื่อยมา เมื่อครั้งหลวงปู่ท่านได้รู้จักพระมหาพันธ์ศีลวิสุทโธ พระครูภาวนาวิสุทธิยานเจ้าอาวาสวัดนิรมิตวิปัสสนารองเจ้าคณะอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย หลวงปู่ธรรมรังสีท่านได้มีโอกาสไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่วัดเนรมิตวิปัสสนาแห่งนั้น อีกทั้งหลวงปู่ธรรมรังสีท่าน ได้เข้านิโรธสมาบัติตลอด15 วัน คือนั่งสมาธิตลอดเวลาไม่เคลื่อนไหวร่างกายไม่ลืมตาไม่ฉันอาหารน้ำโอสถไม่ขับถ่าย ซึ่งหาพระสงฆ์ปฏิบัติได้เหมือนท่านถือว่าเป็นเรื่องยากในยุคปัจจุบันนี้และหลวงปู่ธรรมรังสีท่าน ได้มีโอกาสเพิ่มพูนบารมีให้แก่กล้ายิ่งขึ้นเป็นเวลาเกือบ3 ปี พุทธศักราช 2525 เจ้าคณะอำเภอคูเมือง ที่พยายามเสาะแสวงหา พระวิปัสสนาจารย์ที่มีอภิญญาญาณเพื่อไปอบรม เผยแผ่ธรรมให้กับคณะสงฆ์ในอำเภอคูเมือง จึงได้มาพบกับหลวงปู่ธรรมรังสี ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้อาราธนา ให้ท่าน มาเป็นพระวิปัสสนาจารย์ดังกล่าว นับเป็นโอกาสดีและประจวบเหมาะอย่างยิ่ง ท่านพิจารณาเห็นว่าการปฏิบัติธรรม ตามแนวทางวิปัสสนากรรมฐาน หากไม่มีการเผยแผ่ ก็จะไม่สามารถสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนถาวรได้เลย เมื่อมีความคิดเห็นเช่นนี้ หลวงปู่ธรรมรังสี ท่าน จึงรับคำอาราธนาของท่านเจ้าคณะอำเภอคูเมือง โดยได้มาพำนักประจำที่สำนักวิปัสสนากรรมฐานของอำเภอคูเมืองณ วัดบ้านตะเขียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ในเวลาต่อมา ทั้งคณะสงฆ์ และชาวบ้านต่างได้สัมผัส และรับปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ธรรมรังสีเกิดความเลื่อมใสและศรัทธามาฝึกปฏิบัติกันไม่ขาดสาย พุทธศักราช 2526 ท่านพระครูประภัสคณารักษ์ จันทร์ประภัสโร เจ้าคณะอำเภอท่าตูมในสมัยนั้น ได้พบหลวงปู่ธรรมรังสีหลังจากรู้จักกันไม่นาน ท่านพระครูประภัสคณารักษ์จึงนิมนต์หลวงปู่ ท่านไปดูสถานที่ป่าหนาทึบแห่งหนึ่ง ห่างจากอำเภอท่าตูมไม่ไกลนักเมื่อหลวงปู่ธรรมรังสีได้เดินทางมาถึง ดูสถานที่แห่งนี้ ท่านเกิดความปิติโสมนัสเป็นอย่างมากหลวงปู่ได้เอ่ยว่าสถานที่แห่งนี้มีความคุ้นเคยกันมาก่อน แล้วท่านก็ยิ้มแล้วพูดต่อว่า ฤาษีธรรมรังสีอัตมาเป็นฤาษีพนมดิน หลวงปู่ธรรมรังสีจึงรับปากกับพระครูประภัสคณารักษ์โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ที่จะบุกเบิก สร้างป่าหนาผืนนี้ให้เป็น วัดพระพุทธบาทพนมดิน สถานที่ปฏิบัติธรรมให้รุ่งเรือง หลวงปู่ธรรมรังสีจึงได้อำลาญาติโยมชาวคูเมืองท่ามกลางความอาลัยของชาวบ้านและจังหวัดใกล้เคียงเป็นอย่างมากหลวงปู่ธรรมรังสีขอให้ความสัมพันธ์ของพี่น้องชาวอำเภอคูเมืองกับพี่น้องอำเภอท่าตูม จงอย่าได้ขาดจากกัน หลวงปู่ท่านขอเป็นผู้เชื่อมโยง สายสัมพันธ์ของพี่น้องทั้งสองนี้ การจากมาของหลวงปู่ธรรมรังสีในครั้งนั้น มีภิกษุสามเณรแม่ชีพราหมณ์และอุบาสกอุบาสิกาติดตามมาด้วยเพราะความผูกพันเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก แม้จะไม่มีกุฏิให้พักอาศัยเลยแม้สักหลัง จะมีเพียงผืนป่าที่มีงูและยุงมากมาย ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเต็มใจอยู่ปฏิบัติรับใช้ปฏิบัติธรรม ร่วมเป็นร่วมตายกันต่อไป แม้กุฏิหลวงปู่ธรรมรังสีเองท่านก็ไม่มี ในสมัยนั้นยามค่ำคืนวันหนึ่ง มีสามีภรรยาสูงวัยคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านลุงปุง ได้เดินทางตามถนนหลักท่าตูมสุรินทร์ สองข้างฝั่งเป็นป่าหนาทึบ ได้เกิดสีลำแสงสว่างจ้าสีฟ้าครามลูกใหญ่ในป่าหนาทึบนั้น พุ่งเป็นปล่องทะยานขึ้นตรงบนท้องฟ้าสูงจนลับตา ทั้งสองจึงตัดสินใจเดินเข้าไปดูที่กำเนิดลำแสงนั้น บริเวณตำแหน่งที่ลำแสงส่องท้องฟ้านั้นกลับพบพระสงฆ์รูปหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่บนแค่ไม้ไผ่เล็กๆอยู่ในท่ามกลางป่าหนาทึบ ไม่มีอะไรเลย นอกจากเครื่องอัฐบริขารเพียงน้อยนิดจึงทราบภายหลังว่าพระสงฆ์รูปนั้น ท่านมีชื่อว่าหลวงปู่ธรรมรังสี ด้วยบารมีธรรมอันแก่งกล้าและด้วยเมตตาธรรมอันเปี่ยมล้นของหลวงปู่ธรรมรังสี สามารถทำให้วัดพระพุทธบาทพนมดิน ได้สำเร็จดังเจตนารมณ์ ของคณะสงฆ์ข้าราชการพ่อค้าและประชาชนอำเภอท่าตูม ได้ดังที่หวังไว้ หลวงปู่ธรรมรังสีท่าน ได้ตั้งใจพัฒนาบุกเบิก เป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐานสร้างศาลาการเปรียญเสนาสนะ และสิ่งก่อสร้างต่างๆ เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม จนเจริญรุ่งเรือง ดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หลวงปู่ท่าน ได้ปรับปรุงก่อสร้างกุฏิสงฆ์ โดยมีกุฏิสงฆ์และผู้มาปฏิบัติธรรมไม่น้อยกว่า50หลัง หอสวดมนต์พระอุโบสถรั้วคอนกรีตรอบวัดประตูวัดบูรณะปฏิสังขรณ์อาคารต่างๆทั้งของวัดและของส่วนราชการอีกมากมาย บริเวณวัดสะอาดเรียบร้อยและดูร่มรื่นสวยงาม เป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไป ในคนชาวสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง เมื่อสงครามสงบทางการประเทศกัมพูชา ได้มานิมนต์ขอให้หลวงปู่ธรรมรังสีกลับไปดำรงตำแหน่งพระสังฆราชแห่งประเทศกัมพูชา แต่ท่านได้ปฏิเสธไปเพราะหลวงปู่ท่านต้องการอยู่ที่ประเทศไทย และหลวงปู่ธรรมรังสีเป็นที่เลื่อมใส และศรัทธาของชาวอีสานใต้และภาคใกล้เคียงเป็นอย่างมาก หลวงปู่ธรรมรังสีท่านจึงขอรับสมณศักดิ์ทางการประเทศกัมพูชา ในยศสมณศักดิ์ชั้นธรรมเพียงเท่านั้น เมื่อวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2545 หลวงปู่ธรรมรังสีเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช พระสมเด็จพระมหาสุเมธาธิบดีที่ประเทศกัมพูชา รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมวิริยาจารย์กัมพูชา คณะสงฆ์จังหวัดสุรินทร์โดยพระเดชพระคุณพระเทพปัญญาเมธี เจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ได้เกื้อกูลหลวงปู่ธรรมรังสีอันเป็นเนื้อนาบุญของจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง จึงได้มอบความไว้วางใจ ให้กับหลวงปู่ธรรมรังสีเป็นพระฐานานุกรมเจ้าคณะจังหวัด พระครูสังฆรักษ์สุวัฒน์จันทสุวรรณโน วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 เนื่องในวโรกาสอันเป็นวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชด้วยความเมตตาของพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่หลวงปู่ธรรมรังสี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระครูสัญญบัตรที่พระครูมงคลธรรมวุฒิโดยพระสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยว อุปเสโน วันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2547 สถาบันราชภัฏสุรินทร์ขอพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์ครุศาสตร์บัณฑิตโปรแกรมวิชาจิตวิทยาและการแนะแนว ถวายแด่พระครูมงคลธรรมวุฒิในปีการศึกษา 2546 วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2547 เนื่องในวโรกาส ที่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระราชาคณะชั้นสามัญที่พระมงคลรังสี สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่บรรดาศิษยานุศิษย์และผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างมากวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2549 เวลา 22:48 น.เป็นวันที่ทุกคนต้องเศร้าสลด ในการจากไปของท่านก็มาถึง หลวงปู่ท่านละสังขารด้วยโรคชรา ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ ขณะเข้ามารักษาอาการอาพาธ สิริอายุ 87 ปี พรรษาที่ 68 สังขารของหลวงปู่ธรรมรังสี บรรจุลงแก้ว ในปราสาทศิลปะเขมร ณ วัดพระพุทธบาทพนมดิน อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ สังขารหลวงปู่ท่านไม่เน่าเปื่อย แม้สังขารของท่านจะดับขันไปแล้วก็ตาม แต่พระมงคลรังสี ยังคงส่องแสงรังสีธรรม แห่งมงคลอยู่ในใจของญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศตลอดไป สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ